ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ทางยูทูบ ไข่ฮ้างฮังครับพี่น้อง นี่ โอ้ย เสียงดังแท้ล่ะ พู้นน่ะ โวยวายพี่น้อง จอมโวยวาย ไข่ฮ้างฮังครับ ออกมาจักหน่วยนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีเหลือห้าหน่วย มันเบาะสามหน่วยหนึ่งพี่น้อง เบาะสามหน่วยหนึ่ง ผมไว้ในรกไก่นี่ เดี๋ยวพาเข้าไปเบิ่งครับ ตาฮัก ตาฮักพี่น้อง ไก่น้อย บ๊อกบ๊อกบ๊อก ไหนๆ มาดูสิ นั่นน่ะ มาแล้ว ปิ๊บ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  ฮะ บ๊อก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  มื้อนี้สิเอาไข่ฮ้างฮังไปต้มครับ ว่ามันสิมีอีหยังอยู่ในนั้น ไปพี่น้อง ไข่ฮ้างฮังไปต้ม ห้าหน่วยครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันครับ รอมันสุก ต้มจัก 5 นาที เดี๋ยวมาดูกันเลย มาครับ มันแตกนะพี่น้อง บ่มีน้ำเชื้อ บ่เหม็น บ่มีหยังครับอันนี้ เป็นไข่ด้านธรรมดา เบิ่งหน่วยนี้ มีลูกบ่เนี่ย นี่คือกันครับ เหมือนกันเลย ไม่มีน้ำเชื้อ ลูกที่สาม นี่ก็เหมือนกัน ลูกที่สี่กันเลย อันนี้คือทรงค่ำๆ ว่ะ อันนี้ดีอยู่ อันนี้เป็นหน่วยเลย อันนี้เป็นหน่วยดีแท้วะ นี่เนาะ บ่เหม็นครับ ดูลูกที่ 5 กันเลย ไข่บ่มีน้ำเชื้อพี่น้อง กินเล่นมันนะพี่น้อง ใส่น้ำปลา เบิ่งหนัง กินเล่น เพลินดี มันก็สิมีกลิ่นอ่อนเนาะ กินก็บ่เหม็น ครับ ดีพี่น้องมา ไม่มีลูก แล้วก็ไม่มีน้ำเชื้อ ได้ไก่น้อยสามตัว นั่นละพี่น้อง ออกมาแปดหน่วย ไก่ตี ไปพี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ ฝากช่องสำมะปีนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ กับไข่ฮ้างฮัง สวัสดีครับ